พร้อมนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับน้องแบม
สวัสดีค่ะ แบมค่ะ พิมมาดาปิยกุลวรศักดิ์ค่ะ น้องเด็กค่ะ น้องเด็กตัวเล็กๆ ที่เป็นแบบว่าเด็กแบบเด็กน้อยเลย <laughs> เพราะว่าแบมเองเนี่ยก็จะมีนิสัยที่ค่อนข้างมีความเป็นเด็กค่ะ แบมเนี่ยก็อยากที่จะรู้ว่าน้องๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีความสุขไหมอยากเล่นกับเขาเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าแบมเนี่ยชอบร้องแล้วก็ชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ก็มีที่บ้านนะคะ แล้วก็คุณครูเนี่ยคอยผลักดันให้แบมเนี่ยพยายามกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ จนตอนนี้เนี่ยแบมเองก็มีความฝันที่อยากจะเป็นไอดอลค่ะ แล้วก็ได้มาเป็นแคนดิเดตแล้ว เย้ น่าจะนึกถึงความกาวค่ะ <laughs> ก็คือพี่ๆทุกคนนะคะ ก็จะมีความตลกเป็นอาวุธนั่นเอง แล้วก็มีความน่ารักสดใสนะคะ ที่จะมอบให้แฟนคลับทุกคนนะคะ ได้มาสัมผัสกันอย่างแน่นอนค่ะ แบมชอบเพลง Heartbeat นั่นเองค่ะ เพราะว่าเพลงนี้นะคะก็จะมีความที่ให้กำลังใจนะคะ ทุกๆคน แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตามค่ะอืมข้อนี้ค่อนข้างยากมากเลยค่ะ เพราะว่าแบมเองเนี่ยก็ชอบพี่ๆทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าถ้าคนที่แบมได้คุยด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรที่ตรงกันก็น่าจะเป็นพี่เข็มค่ะ แน่นอนว่าหนูจะให้ความแปลกกับทุกคนค่ะ <laughs> ไม่ใช่ ก็คือแบมเนี่ยก็จะมอบความน่ารักสดใสนะคะ แล้วก็เสียงหัวเราะให้กับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะก็อย่าลืมฝากติดตามแบมด้วยนะคะ ยังไงก็มาเจอกันเยอะๆนะ แบมรอเจอทุกคนอยู่นะคะ เอ็นดูหนูด้วยนะ บ๊ายบาย